พี สิบเอ็ด ซี ครับ โอ้ เสียงแม่ง โอ้ เสียงเงียบดีมากเลยอะ วันแรกครับของการวิ่งดินครับ สายผ้า พี อี มาแล้วครับคันนี้ครับเคยมาวิ่งวันแรกได้สิบเที่ยวไม่ไหวครับดินติดกระบะครับ รอบนี้ปูแผ่น พี อี มาแล้ว เดี๋ยวมาชมกันหน่อย จานศูนย์ว่าไงรับทันไหม รับทันไหมจาน เอ้ครับบอกโดยเหล่าน้อย อีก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 ว้าว มาชมผลงานกันหน่อยครับ มีติดกระบะไหม โอ้ร้อนก้น โอ้ โอ้เจ๋วเลยอ่ะ ถอยเลยถอยเลย ถอย วางวางวาง โอ้ สะอาดเลยว่ะ แจ๋ว ว้า ส้มลายรับดินครับ โอ้ ซีลกระบอกไม่มีรั่วถ้าจอดนานรั่วครับ แต่ถ้าทำงานไม่รั่ว รถดำต้องใจเย็นๆต้องรอสักหน่อยนะ เพราะว่าแมคโคร จบไม่ทันครับต้องรอหน่อย ถ้าฝืนเทเทเทเรียบร้อยเลย โอ้หินหินหิน เอาหินเอาก่อนเออ ส้มลายรับสิบล้อครับ จานชูรับหกล้อทางโน้น โอ้วันนี้แดดออกเปรี้ยงเลย โอ้ รถมาเยอะแท้ บาดงานเสียแล้วรถมาเยอะแท้วะ โอ้ยเนาะ ดูครับ พองานใกล้จะเสร็จรถมาเต็มเลย ไอตอนแรกวิ่งกันแค่สองสามคันเองครับ โอ้เป็นหลาย เอกเอกเอก จอดรอเต็มเลยบัดนี้ เฮ้ย เหมือนน้ำมันรั่วว่ะ มันน้ำมันดีเซลรั่ว โอ้รับได้ไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ แดดร้อนมากเลยครับเปรี้ยงเลย โอ้ ยังแรงอยู่ครับ เจ้าส้มลาย เฮ้ย อันนี้ใส่ดินกี่ตักเนี่ยทำไมน้อยจังเลยเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไป ดูเขาตักดินใส่สิบล้อก่อนใส่กี่ตัก มันจะน้อยน้อย